สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงแก่นของปัญหาของการจัดการศึกษาของประเทศ ซึ่ง ไม่ค่อยมีคนกล้าพูด นักการเมืองก็ไม่ค่อยแตะ เพราะมันไปกระทบกับฐานเสียงของเขา แก่นของมันที่มันเป็นปัญหาซึ่งปีสี่สองตอนเริ่มต้นทำก็กว่าจะแตะได้นะ ก็แทบเป็นแทบตายนะครับ ตอนเรายุบปีสี่สองยุบโครงสร้างใหญ่ๆของมันสิบสี่กรมสองสำนักงานหนึ่งทบวงมหาวิทยาลัยนี่ก็ แทบจะเรียกได้ว่าสู้กันแทบเป็นแทบตายแล้วก็ที่สุดก็ยุบได้ ยุบมาเหลือห้าแท่ง แต่ว่าพอยุบเหลือห้าแท่งมันกลายเป็นว่าเรามาโตข้างล่างอีกโตมาตรงกลางอีกก็คือ ตอนนี้มันเป็นสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยเขตไปละ มีกรมใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมาย แล้วมันเป็นโครงสร้างใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมอีก ตัวนี้มันคือปัญหาของมัน ปัญหาประการที่สองของกระทรวงศึกษาธิการก็คือนอกจากใหญ่โตเทอะทะอุ้ยอ้ายเนี่ย ก็คือปัญหาเรื่องการ รวบอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางซึ่งเป็นสิ่งที่ เขาไม่ทำกันแล้วเขาเลิกทำหมดแล้วยิ่งโลกมันสลับซับซ้อน โลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยการรวบอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางมันจะเป็นตัว ถ่วงการที่จะปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงการศึกษาของประเทศได้ รวมทั้งมันเป็นช่องทางในการที่จะทำการทุจริตคอร์รัปชันได้ง่าย วิธีการจากงานวิจัยหลายชิ้นของสภาการศึกษาก็ตามของนักวิชาการหลายสำนักก็ตามก็เห็นตรงกันว่า ต้องกระจายอำนาจครับกระจายอำนาจมาที่สถานศึกษากระทรวงต้องเล็กลง สถานศึกษาต้องใหญ่ขึ้น เหมือนรูปสี่เหมือนรูปสามเหลี่ยมครับกระทรวงเล็กๆทำหน้าที่เพียงกำหนด policy กำหนดนโยบาย แล้วก็มี regulator ที่เป็น กรมเอาละกรมมันยังมีอยู่ก็มีหน้าที่ในการติดตามกำกับสนับสนุนพอ operator ที่เป็น สถานศึกษาเป็นคนบริหารจัดการเป็นคนทำเองงานสี่งาน คือบริหารงานบุคคลบริหารงานทั่วไปงบประมาณและวิชาการเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนดีไซน์แบบเขาต้องเป็นคนออกแบบ ให้มันสอดคล้องกับนโยบายให้มันสอดคล้องกับ ความต้องการของผู้เรียนของสถานศึกษาที่เป็นไปตามหลักว่า ผู้เรียนอยากเรียนอะไรต้องได้เรียนอันนั้นเป็นไปตามหลักพหุปัญญาของโฮเวิร์ดการ์ดเนอร์ที่บอกว่าผู้เรียนนั้น มันแตกต่างกันคนเก่งวิทย์คณิตฟิสิกส์เคมีชีวะก็จะต้องเรียนแบบหนึ่งหลักสูตรต้องเป็นแบบหนึ่ง คนเก่งช่างยนต์ช่างกลช่างไฟฟ้าก็ต้องเรียนแบบหนึ่งหลักสูตรต้องเป็นแบบหนึ่ง คนเก่ง ดนตรีกีฬาศิลปะ ต้องเรียนอีกแบบหนึ่ง สไตล์แบบหนึ่งก็ไม่ต้องมา บังคับให้เรียนเส้นทางแบบเดียวกันแล้วไปแยกกันตอนขึ้นไปมหาวิทยาลัยอันนี้มันช้าเกินไป มันต้องแยกตั้งแต่พอถึงป หก อย่างเนี้ยต้องเริ่มรู้แล้วล่ะเขาจะไปทางไหนให้เขาได้เลือกนะครับ ระบบการศึกษาแบบนี้คือระบบการศึกษาที่เคารพความแตกต่างเคารพ คนที่เขา จัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนโดยเฉพาะ ที่เรียกว่าความต้องการของผู้เรียนเป็นตัวตั้งไม่ใช่ความต้องการของกระทรวง ของประเทศที่บอกว่าต้องให้เรียน แปดสาระ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงเท่านั้นใครไม่ได้ตามนี้ก็จะต้องไม่จบประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแก่นของมัน เพราะฉะนั้น ยุบคราวนี้ก็คือจะต้องยุบเพื่อให้โครงสร้างมันเล็กลง มันมีเฉพาะสถานศึกษา มันมีเฉพาะหน่วยงานที่เป็น คนสนับสนุนส่งเสริมกับติดตาม ใครที่ไม่มีงานก็จะต้อง ยุบตัวเองครับ พวกงานที่เป็น ซ้ำซ้อนคนอื่น ที่อยู่ตามภูมิภาค ที่อยู่เป็นผู้ตรวจราชการที่มี ซี ต่างๆ ซี ใหญ่ๆตำแหน่งใหญ่ๆเงินเดือนเยอะๆไม่มีงานเนี่ยต้องทำใจละต้องยุบ วิธียุบมันก็ไม่ยากครับมันก็คือเมื่อไม่มีงานเนี่ย ปีที่สองบทเรียนปีที่สองคือ ต้องมาอยู่กับคนที่เขามีงาน ตำแหน่งนั้นเมื่อ ไม่มีงานเนี่ยพอเกษียณตายลาออกต้องยุบนะครับ ตั้งเพิ่มไม่ได้เห็นไหมมันลดลงอัตโนมัติเพราะเอางานเป็นตัวตั้ง งานทุกวันนี้มันใช้ เอ ไอ ช่วยเยอะครับ งานวิชาการงานบริหารงานบุคคล งานบริหารงานทั่วไปหรืองบประมาณเนี่ยบางอย่างครึ่งต่อครึ่งมันใช้ เอ ไอ ช่วยนะครับ เช่นงานจัดเก็บข้อมูลงานบันทึกการประชุมงานอะไรพวกนี้ไม่ต้องใช้คนแล้วครับทุกวันนี้มันง่ายมาก งานรับลงเอกสารงานตรวจสอบงาน ช่วยครูการกอง เป็นผู้ช่วยครูก็ยังทำได้เลยครับงานวิชาการนะครับมี เอ ไอ มันทำได้หมด เพราะฉะนั้นกระทรวงมันจึงไม่มีความจำเป็นต้องใหญ่โตเทอะทะอย่างปัจจุบันมันคือจุดคานงัดถ้าจะถามผม มันคือปัญหาใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องอื่นเลยแต่ ฝ่ายการเมืองชอบครับเพราะมีอำนาจในการจัดการสั่งการได้ จริงๆมันก็สั่งครูอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะครูเขาไม่ได้ฟังเท่าไหร่ ถามผมก็คือว่าต้องยุบเพื่อกระจายอำนาจมาที่สถานศึกษาจึงจะสอดคล้องกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงครับ